จั๊บครัวกันเองสวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าป่าเก็บข้าวโพดนะครับ ตามมาเลยครับมีฝักอ่อนฝักแก่ เลือกไม่เป็นด้วยฝักอ่อนฝักแก่เขาดูยังไง เอาละครับ แบบนี้ ไม่แก่ไม่เหลือ ไม่เข้ามาดูนานเลยนะครับ เก็บเสร็จแล้วก็ รวมต้นลง
อ้าว
นี่เก็บออกได้เลย
อันนี้เหรอพ่อ
มากลับมาลูกค้างมา
เหยียบต้นลงเลยใช่ไหม เออ
แก่ๆทั้งนั้น ไม่ได้มาดูหลายวัน Stop stop
อ่ะพ่อ เอาหนูเอาไม่ได้
ลบต้นลงลูก
เนี่ย อันนี้ไหม
อันนี้เอาข้างบนข้างบนนี่ ข้างล่างยังไม่ค่อยแก่ แก่ได้
ไหม
นี่ยังมีอีกฝั่งนึงนี่อันนี้เอาไว้ก่อนต้นไม่ต้องยังไม่ต้องถากต้นมัน
นี่สองอันเลย
เฮ้ยเดี๋ยว พ่อลืมบอกมันยังอ่อนอยู่นี่
อ้าว
เขียวๆยังอ่อนอยู่นี่
โอ้ย
ถ้าแก่ๆมันจะมีเหลืองแบบนี้
อ๋อ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เหลืองแบบนี้นี่
โอ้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  แบบนี้ได้แล้วใช่ไหม พ่อ
Stop stop
อันนี้ได้ไหมได้ พ่อ
ได้เหลืองได้เลย ทันไหมล่ะเกงขาใส่เกงขาสั้นเนี่ย
ไม่เหลือ นี่อันนี้ล่ะ
ได้ โอ้เต็มตะกร้าแล้ว
เอาถือ สาเอาอีกนะ
ฝนทิ้งช่วงไปนานนะครับฝักไม่ค่อยงาม
อันนี้
ฝักเล็กๆฝนเพิ่งจะมาตกเมื่อวานนี้หลังจากไม่ตกมาเป็นอาทิตย์กว่า
รถไฟไหมไปรับ
เป็นไงบ้างวันนี้กวางประสบการณ์เก็บข้าวโพด
คันมาก
คันคายใช่ไหมลูก คันคายเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่ พ่อใส่เสื้อแขนยาวเกงขาสั้นพ่อยังคันเลย คันคายเหงื่อแตกเหงื่อแตน ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย